นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด.com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
โอ้ยนอ คนบ้านเฮา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวหมู่2บ้านล้องดอนชัย ตำบลป่าบง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ วันเสาร์ที่ 18 กรกฎาคม 2563 เป็นวันเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2 โปรดเลือก นายภาสกรบุญธาหรือรักเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 ผู้นำรุ่นใหม่ กล้าคิด กล้าทำ กล้านำ กล้าพัฒนาเบอร์
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 นายภาสกรบุญธาหรือรักเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 วันเสาร์ที่ 18 กรกฎาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2 เลือกตั้งณวัดบ้านล้องดอนชัย โปรดเลือกนายภาสกรบุญธาหรือรักเบอร์
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 นายภาสกรบุญธาหรือรักเคยเป็นผู้ช่วยฝ่ายรักษาความสงบผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้านของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยได้รับโล่เชิดชูเกียรติของสภ.สารภีอย่าลืมวันเสาร์ที่ 18 กรกฎาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาเลือกตั้งณวัดบ้านล้องดอนชัย
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
เข้าคูหากาเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 โปรดเลือกนายภาสกรบุญธาหรือรักเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 ผู้นำรุ่นใหม่ กล้าคิด กล้าทำ กล้านำ กล้าพัฒนา เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2
ให้โศกให้มานให้มั่งให้มี
ให้ร่ำรวยนะพี่เด้อ
ให้อยู่ดีมีแหงอยู่แดงมีเด้อครับพี่น้อง